เรียกได้ว่าเป็นสาวสวยที่เก่งรอบด้านจริงๆค่ะสำหรับยูทูบเบอร์และอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังเก๋ไก๋ณัฐนิชานามวงศ์หรือเก๋ไก๋สไลเดอร์หวานใจของนักแสดงหนุ่มแน็กชาลีที่ล่าสุดเจ้าตัวเซ็นสัญญาเข้าสังกัดช่องสามเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะแถมยังเตรียมขึ้นแท่นเป็นนางเอกคนใหม่ประกบคู่กับนักแสดงหนุ่มกองทัพพีคอีกด้วยค่ะโดยทาง อินสตาแกรม ซี เอช สาม Thailand ได้โพสต์เซตภาพเก๋ไก๋พร้อมข้อความระบุว่าช่องสามเปิดตัวเก๋ไก๋สไลเดอร์เซ็นสัญญาขึ้นแท่นนางเอกใหม่และอินฟลูเอนเซอร์สาวยูทูบเบอร์ชื่อดังเก๋ไก๋สไลเดอร์หรือเก๋ไก๋ณัฐนิชานามวงศ์ฝากเนื้อฝากตัวจับปากกาเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงสังกัดช่องสามเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะขึ้นแทนเป็นนางเอกป้ายแดงของค่ายชนลำพีบาเทอร์ประกบคู่ครั้งแรกกับพระเอกขวัญใจสาวๆกองทัพพีคในผลงานละครที่มีชื่อว่าก็รักมันปักใจซึ่งบทบาทของเธอในเรื่องนี้จะมี character แบบไหนเก๋ไก๋กองทัพพีคจะเป็นอีกคู่ที่มีเคมีเคใจเกินต้านพุ่งแรงขนาดไหนต้องรอติดตามค่ะ